สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเค้กให้คุณแม่กันค่ะ ใกล้วันแม่แล้วกับเมนูเค้กผลไม้ครีมสดนะคะ วิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำถ้วยกันก่อนค่ะ เราใช้กระดาษไขนะคะ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมลักษณะแบบนี้เลยค่ะ แล้วใช้ถ้วยจีบกดลงไปตามภาพเลยนะคะ วันนี้ถ้วยของเราจะรองด้วยกระดาษไขแบบนี้นะคะ เพื่อให้สะดวกแล้วก็ง่ายต่อการทานนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็กดลงไปแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็เตรียมถ้วยเสร็จแล้วนะคะ เรามาเตรียมในส่วนของตัวเค้กค่ะ เราใช้ไข่แดงเบอร์2 6 ฟองนะคะ ใส่ลงในชามผสมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายอีก 80 กรัมค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ คนจนไข่เขาเป็นสีเหลืองนวลๆเนาะ ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราเติมน้ำมันดอกทานตะวันลงไป 70 กรัมค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ เราเติมนมสดรสจืด 60 กรัมค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เติมเกลือลงไปเศษ1/4ช้อนชาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เติมกลิ่นวานิลา 1 ช้อนชาค่ะ ค่ะ หลังจากเข้ากันดีแล้วนะคะ เราพักไว้สักครู่ค่ะ มาดูในส่วนของแป้งนะคะ วันนี้เราใช้แป้งเค้ก 100 กรัมค่ะ ผสมกับผงฟู 1 ช้อนชานะคะ ค่ะ แล้วเราก็ร่อนแป้งและผงฟูลงในชามผสมค่ะ การร่อนจะทำให้เนื้อแป้งฟูเบามากขึ้นนะคะ แล้วก็ร่อนเอาพวกเศษผงออกด้วยเนาะ บางทีมีหม้อติดออกมานะคะ ค่ะ เมื่อร่อนเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตะล่อมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ค่ะ ก็ตะล่อมไปเรื่อยๆนะคะ ให้แป้งเขาไม่เป็นเม็ดสีขาวๆนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เข้ากันดีแล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นเราพักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ เรามาดูในส่วนของไข่ขาวค่ะ ค่ะ เราจะใช้ไข่ขาวนะคะ เบอร์2 6 ฟองค่ะ ใส่ลงในโถตีค่ะ แล้วเราก็ตีด้วยความเร็วปานกลางนะคะ เมื่อขึ้นฟองหยาบเราเติมน้ำมะนาวลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วตีต่อค่ะ ค่ะ พอเขาเริ่มขึ้นฟองละเอียดนะคะ เราทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไป 80 กรัม สลับกับการตีไปเรื่อยๆนะคะ ทยอยใส่จนน้ำตาลทรายหมดเนาะ แล้วเราก็จะตีต่อจนไข่หรือเมอแรงของเราตั้งยอดอ่อนค่ะ ค่ะ เราก็ตีจนไข่ขาวของเราตั้งยอดประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ใช้เวลาในการตี 2-3 นาทีแล้วแต่เครื่องตีด้วยนะคะ แล้วแต่ความเร็วของเขาเนาะ ลองสังเกตเครื่องตีของเรานะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราตักไข่ขาว 1 ส่วนค่ะ ใส่ลงในชามของไข่แดงเมื่อสักครู่ที่เราพักไว้แล้วค่อยๆตะล่อมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ตะล่อมให้เบามือเนาะ ให้เขาเข้ากันดีนะคะ พยายามควักเอาด้านก้นโถขึ้นมาด้วยนะ ค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วล่ะค่ะ เราก็เทในส่วนของไข่แดงกลับลงไปในโถของไข่ขาวที่เหลือค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆตะล่อมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ตะล่อมแบบเบามือนะคะเพื่อนๆ ใช้เวลานิดนึงค่ะ พยายามควักเอาไข่ขาวด้านก้นโถขึ้นมาด้วยเนาะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ควักเนี่ยบางทีเราคนส่วนผสมไม่เข้ากันดีค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกันค่ะ ค่ะ เราก็มาตักใส่ถ้วยที่เราเตรียมไว้นะคะ ตักไปประมาณครึ่งถ้วยค่ะเพื่อนๆ เพราะเดี๋ยวเขาจะต้องฟูขึ้นมาอีกเนาะเวลาที่เราอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องใส่ผลไม้แล้วก็ใส่ครีมด้วยเนาะ ก็ตามสูตรนี้นะคะ ใช้ถ้วยจีบ 3219 เนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ 30 ถ้วยนะคะ ค่ะ เมื่อตักเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าเตาอบค่ะ เราจะอบที่อุณหภูมิ 170 องศาเซลเซียส ประมาณ 25 นาที หรือจนกว่าเค้กจะสุกนะคะ ค่ะ อันนี้ก็สุกออกมาแล้วค่ะ เมื่อสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักเค้กส่วนนี้เนี่ย พักให้เขาเย็นก่อนนะคะ ค่ะ ระหว่างที่เรารอเค้กเย็นนะคะ เราจะมาตีวิปปิ้งครีมกัน วันนี้เราใช้วิปปิ้งครีม 150 กรัมนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็น dairy หรือ non-dairy ก็ได้ แต่ว่าเพื่อนๆชิมรสดูก่อนนะคะ ถ้าเกิดวิปปิ้งครีมที่เราใช้เนี่ย รสชาติเขาพอดีแล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำตาลไอซิ่งเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ารสเขาจืดไปเนี่ย เพื่อนๆสามารถเติมน้ำตาลไอซิ่งลงไปได้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตีด้วยความเร็วสูงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จนเขาใช้ได้ตั้งยอดแข็งแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ใช้วิปปิ้งครีมส่วนนี้เนี่ยเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพอเวลาเราใช้เนี่ยค่อยเอาออกมาตักใส่ถุงบีบเนาะ ค่ะ อันนี้เค้กก็เย็นดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้แยมส้มหรือว่าซอสส้มที่เคยทำคลิปไว้ให้แล้วก็ได้นะคะ มาทาบนตัวเค้กก่อนค่ะ ค่ะ ก็ทาให้ทั่วเลยค่ะ เพื่อให้เค้กเขามีรสชาติมากขึ้นเนาะ ค่ะ อันนี้วิปปิ้งครีมเมื่อสักครู่นะคะ ก็ตักใส่ถุงบีบแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีถุงบีบนะใช้ถุงแกงนะคะ หัวบีบไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ เราก็ตัดใส่ถุงแกงแล้วก็ตัดก้นถุงนะคะ แล้วก็บีบตามภาพเลยค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็บีบครีมเสร็จแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนผลไม้นะคะ ผลไม้สดอันนี้ที่เราจะใช้แต่งหน้าเค้กเนี่ย เพื่อนๆเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ แต่ว่าพยายามเลือกหลายๆสีนิดนึง เค้กของเราก็จะได้ออกมามีสีสันที่สวยงามนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ตกแต่งเลยค่ะ วันนี้เอ๋เลือกเป็นกีวีเนาะ ค่ะ เราก็ส้มค่ะ แล้วก็แก้วมังกรค่ะ ตอนนี้แก้วมังกรเนี่ยกำลังถึงฤดูของเขาเลยนะคะ ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ราคาถูกด้วยเนาะ ค่ะ เราก็ใส่ปริมาณตามใจชอบเลยค่ะ จัดตกแต่งได้ตามชอบ แล้วก็ตามด้วยองุ่นนะคะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเนื้อส้มค่ะ เป็นชิ้นส้มแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถซื้อเป็นกระป๋องก็ได้ หรือว่าจะซื้อเป็นส้มเป็นลูกนะคะ แล้วก็มา แกะเปลือก แล้วก็เชื่อมก็ได้นะคะ เป็นส้มในน้ำเชื่อมเนาะ อันนี้เคยลงคลิปให้แล้วนะคะ วิธีการทำส้มในน้ำเชื่อมนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ เพื่อความเงางามของตัวเค้กของเรานะคะ เอ๋เอาแยมส้มที่เหลือมาผสมกับน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็เอามาทาค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีเป็นแยมแอปริคอตก็ใช้แยมแอปริคอตทาก็ได้ ก็จะเป็นสีใสๆเนาะ หรือมีกระเซ่ก็ใช้กระเซ่ก็ได้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เพิ่มความเงางามให้ตัวเค้กของเราก็เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับ เค้กผลไม้ครีมสดนะคะ เมนูให้คุณแม่ของเราในช่วงเทศกาลวันแม่ที่ใกล้จะถึงนี้ค่ะ ไปไหว้คุณแม่นะคะ พร้อมกับพวงมาลัยแล้วก็เค้ก ที่ใช้ผลไม้สดอันนี้นะคะ ก็สดชื่นแช่เย็นอร่อยชื่นใจค่ะ ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับทุกๆการติดตาม และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปเพื่อนๆจะต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ แล้วขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการรับชมทางช่องทาง Facebook Fanpage Krua Maenai ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจทางช่องทาง TikTok แล้วก็ IG Krua Maenai ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ